สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจ ของเราตัวเด่นก็คือหกกับแปดนะคะ ตัวรองก็คือศูนย์กับเก้านะ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด หกเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปดนะ เก้าก็เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด หรือจะจับคู่ก็หกศูนย์ ศูนย์หก หกแปด แปดหก หกเก้า เก้าหก เก้าแปด แปดเก้า แปดศูนย์ ศูนย์แปด นะ เมื่อวานของเราก็เข้าเด้อ เฉพาะกิจเนี่ย แถมยังไปเข้า วี ไอ พี อีกต่างหากนะ ต่อไปพิเศษตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่งนะคะ ตัวรองก็คือเก้ากับสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเก้า หนึ่งก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเก้าเก้าแปด แปดสองสองแปด สองเก้าเก้าสอง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เนาะ หนึ่งสองสองหนึ่ง จับคู่หันเอานะคะ สามตัวก็สองเก้าหนึ่งหกแปดหนึ่งแปดหนึ่งสาม จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะ ต่อไปเป็นปกติตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ดตัวรองก็คือหกกับเก้า ก็สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่เก้า เจ็ดห้าสอง เจ็ดเก้าหก หรือเพื่อนๆจะจับคู่ก็สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าหกหกเก้า นะคะ หกเจ็ดเจ็ดหก นะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือเจ็ดกับเก้า ตัวรองก็คือศูนย์กับสองนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด สองเจ็ดห้า เจ็ดเก้าสอง เจ็ดศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ จับสี่ตัวกับสี่ตัวนี้มาด้วยกันเนาะ แล้วก็ซื้อ มันจะมีเจ็ดเก้า หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เด้อที่มันเลขมันเหมือนกันเนาะ ก็จับมาตั้งแล้วก็เขียนเรียงแล้ว แล้วก็ซื้อเนาะ ทั้งสี่แนวทาง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ ดูกันเฉยๆไม่กดกันเลย โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ